สวัสดีค่ะ พบกับช่องโชครังสรรค์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เจ้าของช่องไปรองาน แต่เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะได้งานหรือเปล่า
สวัสดีครับ เช้านี้ก็เป็นวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนะครับ เพิ่งตื่น ตอนนี้ ตีสี่สามสิบนาที เดี๋ยวเราจะไปขึ้นงานนะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับก็มากลับมาก็มา เอ่อ กลับมาวันอาทิตย์ มาถึงตอน สามทุ่ม แล้วก็มารองานวัน วันจันทร์ วันจันทร์เขาไม่ทำงาน วันอังคารก็เปิดงานก็ไปรอ ได้งานตอนเย็นครับ รองานทั้งวันก็ได้ตอนเย็นนะครับ ได้ขึ้นวันนี้ครับผม เขาให้ขึ้นตีห้านะทุกคน เขาบอกว่าตีห้าลงไปขึ้นเลย ตีสี่ครึ่งก็ตื่นนะครับ เดี๋ยวจะล้างหน้าล้างตาแปรงฟันแล้วก็ ออกเดินทาง ไปที่โรงงานนะครับ ผมออกไปสตาร์ทรถรอแม่บ้านก่อน ลุงโชคออกแล้ว แกน่าจะไป ประมาณตีหนึ่งตีสองนี่แหละมั้ง เพราะเมื่อคืนสี่ทุ่มแกยังจอดอยู่เลย รถที่จอดอยู่ด้วยกันนะครับ เมื่อคืนผมมาเติมน้ำมันสี่ทุ่ม ตีสี่สี่สิบเอ็ดนาที ก็ได้งานลงไปสักทีนะครับทุกคน ทาง สุรินทร์ทางนู้นก็ยัง ยังไม่สงบเท่าไหร่นะ เห็นเขาว่านะ ก็ยังมีการตอบโต้กันอยู่นะครับ ณ วัน ณ วันที่ ยี่สิบเก้า นะ ที่เจรจาบอกหยุดยิงแล้วอะ ก็ยังมีการ อ่า โจมตีกันอยู่นะครับ เมื่อวานงานผมเข้าหลายคันมากเลยงานกลับเนี่ยเมื่อวานส่งรถ เสียเติ้ลเข้าไปขึ้นหนึ่งคัน อย่างหล่อเลยรถเสียเติ้ล นะ หล่อไหม โอ้ยังหล่อเลย นะ ขึ้นมาลงภาชีนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะมีงาน ค้างอีกหนึ่งเที่ยว สองเที่ยว งานกลับค้างอยู่สองเที่ยว ยังไม่รู้เลยว่าจะ แต่ของผมมาเที่ยวนึง แต่เดี๋ยวดูก่อนว่าผมจะไปเที่ยวไหน แล้วก็ต้องหารถอีกเที่ยวนึงนะครับ ล้อหมุนเลย อึ๊บ เมื่อคืนฝนไม่ตก อยู่ห้องก็คืนก่อนก็ตก แต่เมื่อคืนนี้ไม่ตก กว่าจะได้นอนก็ดึกอยู่นะครับเมื่อคืน ดี ต้องเติมน้ำมันอีกนะครับ ได้น้ำมันมาแปดแกลลอนแปดตัว ได้หมูมาแปดตัว พอดีสั่งหมูเข้าไว้นะครับ <laughs> ช่วงนี้ก็เติมบ่อยหน่อยนะครับ แรกๆผมก็เอาไม่เยอะหรอก เอาแค่สี่ห้าตัว สี่ห้าตัวนะครับ เอามาลองก่อน มาลองว่ามันโอเคไหม น้ำมันมันสะอาดไหม น้ำมันมันดีไหมนะครับ แต่ก็ไว้ใจได้นะครับ เพราะว่าแกเป็น แกรถแกเองแกก็ใช้นะครับ เพราะแกไปซื้อมา ผมไม่รู้หรอกว่าแกไปซื้อมาจากที่ไหน <laughs> ก็เป็น อ่า ความลับส่วนบุคคลของแกนะครับ เพราะแกก็ต้องมีกำไรมีอะไรใช่ไหม เอามา แต่ว่าแกมาขายให้เราเนี่ย เราก็มองว่า เออ มันประหยัดต้นทุนเราได้พอสมควรนะครับ ผมก็ ก็เลยเอานะครับ คำนวณแล้วอ่ะ ผมเซฟค่าใช้จ่ายไปอ่ะ ลิตรตกลิตรละเกือบสี่บาทนะครับ ตีกลมๆก็สี่บาทแหละ ผมประหยัดไปประมาณลิตรละ อ่า สามบาทเก้าสิบอ่ะ ประมาณนั้น ก็ผมซัดไป อ่า สมมติว่าเมื่อคืนเนี่ยผมได้ไปแปดตัวก็ประมาณ มันแกลลอนหนึ่งประมาณสามสิบสองลิตรบ้าง สามสิบสามลิตรบ้าง แล้วแต่อัดมามากมาน้อย แต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณสามสิบสองลิตร ได้แปดตัวนะครับ ก็ประมาณสองร้อยห้าสิบกว่าลิตร ก็ถ้าคิดเป็นเงินผมก็ save ไปเป็น ผม save ไปเป็นพันนะทุกคนนะครับ ผม save ไปเป็นพันเลยนะ ก็ถ้าได้สิบตัว สิบตัวมันจะ ผมจะ save ไปประมาณพันกว่าบาท พันสองพันสามอ่ะ เนี่ย หลังๆอะที่ผม อ่า ไอเนี่ยน่ะ ผมได้ ผมเหลือเงินจากตรงนี้แหละ ก็เอามาเป็น เงินซื้อของแต่งบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ว่ามัน มันไม่ใช่ว่าได้ตุมเดียวไง มันก็ได้แค่เที่ยวละ เที่ยวละ หกเจ็ดร้อย เที่ยวละพันนะครับ ก็เอามาเจียดตรงนี้มานะครับ ขอแม่บ้านมาซื้อของแต่ง แต่ว่าอันนี้มันใกล้สิ้นเดือนแล้ว เที่ยวนี้ก็ขอไม่ได้ เพราะว่าต้องเอาไปจ่ายค่านู่นค่านี่โอนให้ลูกบ้างอะไรบ้าง <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวถ้าเราได้งานบ่อยๆนะครับ เอาไว้ช่วงงานแบบช่วงงานเยอะๆนะครับ เราผมคิดว่ามีความคิดว่าจะสั่งมาไว้แบบเยอะๆเลยนะครับ ก็ save ต้นทุนเราไปอีกทางหนึ่ง ไปครับผมจะจวดไปที่โรงงานเลย เหลือเวลาอีกประมาณ ยี่สิบนาทีสิบห้านาทีประมาณนั้น อย่าลืมเอา ล้อคานสองลงนะครับ แขวนแล้วต้องจำให้ได้ว่าตัวเองแขวนนะ ไม่งั้นงานเข้าเลยนะ น้ำหนักเกินได้เลยนะ โอ้ สิบเอ็ดโมงครึ่ง ยังไม่ทันได้กินข้าวเลยทุกคน <laughs> กำลังเพิ่งจะเสร็จงาน เพิ่งจะไอ ขึ้นงานเสร็จคลุมผ้าเสร็จนะครับ ปลดล้อปลดอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวผมจะออกไป ปั๊มอ่าหนองแคเนี่ยแล้วก็จอดกินข้าวข้าวซื้อมาแล้วแหละ ซื้อมาตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่ได้ยังไม่ได้กิน มีแต่คนถามว่า ผมเพิ่งมาวิ่งใหม่หรือยังไง ไม่เคยเห็นหน้า แสดงว่าเราหล่อขึ้นกว่าเดิมแล้วเนี่ย <laughs> น่าจะหล่อขึ้นกว่าเดิมคนจำไม่ได้ ไปครับเดี๋ยวไปจอดกินข้าวกัน เสร็จงานละ เออ ตีว่าออกเดินทางเที่ยง ผมก็กะว่าจะไปถึง นู่นเรื่อยๆอ่ะไปเรื่อยๆนะไปถึงสักประมาณ สักประมาณอ่า สิบเอ็ดโมงเที่ยงประมาณนั้นแหละผมไปลงสองที่เวียงสากับทุ่งสงนะครับเที่ยวนี้เป็นงานที่แบบ ในรอบแบบหลายๆเที่ยวเลยงานแม่งแบบ อู้ยน้ำตาจะไหลนะครับได้งานดีเกินเที่ยวนี้ <laughs> หลังจากที่เราแบกกันมาต้องไม่รู้กี่เที่ยวต่อกี่เที่ยวนะทุกคนนะ ผมได้งานเที่ยวนี้น้ำตาจะไหลเลยนะครับ มาครับ แต่เวลากินข้าวแล้วข้าวเช้านะ สิบเอ็ดโมงสามสิบแปดนาที ก็ซื้อกับข้าวมาจากร้านค้าสวัสดิการพนักงาน อย่างละยี่สิบ นะครับอันนี้ทำเองเมื่อคืนนึ่งปลา กับผักจริงๆมีน้ำพริกแต่ว่าเมื่อคืนคุยอ่า กินกับข้าวเหนียวจนเกือบหมดอ่ะ อร่อยนะครับ อันนี้ก็เลยเหลือแต่ปลา <laughs> มากินข้าวด้วยกันครับผม เดี๋ยวจะพาเจ๊ไอ้แกล้งคน นี่นี่ จะพาแกล้งคน ดูสิจะรู้สึกยังไง ในกล้องได้ยินไหมครับ <laughs> เขาบ่นผมนะเมื่อกี้ เอ้ยเขาว่าผมนะเมื่อกี้ บักฮามึงนี่ <laughs>
ยัง
หยัง บ่มีหยังเด้อล่ะ ตอนนี้อยู่ถนนพระรามสองแล้วครับ เลยตาช่างมาแล้วนะครับ เช้านี้เราก็มาน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะ แต่โชคดีว่า กระเบื้องน้ำหนักมันไม่ออกนะครับ คำว่าน้ำหนักออกหรือไม่ออกก็คือ อ่า อย่างสมมุติ ในตั๋วระบุแค่ ยี่สิบ ตัน นะครับ แต่ขึ้นของเสร็จแล้วไปชั่งแล้ว กระเบื้องมันมา ยี่สิบเอ็ด ตันอย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียกน้ำหนักมันออกนะครับ มันก็จะมีทั้งออกและไม่ออกอะทุกคน กระเบื้องเป็นบางตัวนะครับ บางตัวก็ อ่า น้ำหนักออก บางตัวก็ไม่ออกนะครับ อย่างที่ผมขึ้นมาเนี่ย มันน้ำหนักมันไม่ออก ก็โอเคนะครับ อะไรเนาะนี่
อะไรใส่เออที่ไป
จริงๆเนี่ยรถสไลด์รถ เอ่อ ขออนุญาตพูดนิดนึง รถสไลด์รถ อ่า หางปลารถเทรลเลอร์ที่บรรทุกรถเนี่ย คือผมเห็นเจ้าหน้าที่เขาจับ จับทุกคันนะ เพราะอะไรอ่ะทุกคน ทั้งๆที่ก็เป็นรถสไลด์ รถเทรลเลอร์ รถอะไรเงี้ย แต่ทำไมเขายังถึงจับอยู่ เพราะอะไร ไม่คลุมผ้าเหรอครับ หรือยังไง ไม่ปกคลุมอย่างนี้เหรอ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ <laughs> ทั้งๆที่เป็นรถที่แบบว่าเป็นรถท้ายลาด รถอะไรเงี้ย คือจดทะเบียนถูกต้องอะ แล้วบรรทุกรถมาตรงกับที่จดทะเบียนเลยอะ แต่ก็ยังโดนจับ ผมเห็น เห็นตลอดเลยเนี่ย อย่าง อย่างเคสเมื่อกี้น่ะ ก็โดน เพราะอะไรอ่ะ ใครรู้เม้นหน่อยนะ <laughs> อ่ะก็มาต่อเรื่องของเรานะครับ ก็เรื่องน้ำหนักออกไม่ออก ก็คือสรุปเราไม่ออก น้ำหนักของเราเนี่ยมันไม่ออกนะครับ ในตั๋วมัน ยี่สิบ ตัน เกือบ สองร้อย อ่ะ ยี่สิบ ตัน หนึ่งร้อยเก้าสิบ อ่ะ นะครับ ขึ้นของมาแล้ว น้ำมันเติมมา สามร้อย ลิตร แม่บ้านขึ้นด้วยอะไรด้วยก็ ยี่สิบเก้า ตันห้าพอดีนะครับ ก็ถือว่าโอเค น้ำหนักไม่ออกนะครับ ไปครับผม เดินทางกันยาวๆเลยนะครับ เที่ยวนี้ก็ แต่ว่าเดี๋ยวจะจบคลิปไว้ก่อนนะ เพราะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะครับ อ่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ มาชมการเดินทาง นะครับ เดี๋ยวคืนนี้จะไปนอนไหนยังไม่รู้เลย เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปเรื่อยๆนะ ไป กะจะไปลงของพรุ่งนี้ ที่เวียงสะคือจุดแรกนะครับ ไปลงพรุ่งนี้ เวียงสะ แล้วก็ ไปต่อที่ทุ่งสงนะครับ เสร็จทุ่งสงแล้วก็มี งานกลับรอละ แต่เดี๋ยวค่อยไอ้นี่กันว่ากัน ว่างานกลับมันมีอยู่สองงานจะเลือกเอางานอะไรก็ได้ตอนนี้ <laughs> รถหล่อจังเลย หกล้อ เอ้ยไม่ใช่หกล้อแปดล้อ ยังหล่อ เอฟ ซี เรานะครับ ทักทาย ขอบคุณสำหรับเสียงทักทายนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ เช้านี้ผมไม่ได้แวะเติมน้ำมันแล้วเด้อ เพราะว่าผมเติมน้ำมันมาจากบ้านแล้ว สามร้อยลิตรนะครับ มีอยู่สามร้อยลิตรในถังตอนออกเดินทางอะนะ ตอนออกจากบ้านเมื่อเช้าเลยอะมีอยู่สามร้อยลิตร นะครับ ก็ นู่นแหละ ยาวยันนู่นเลย <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ กดไลค์ กด อ่า ติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ งานเที่ยวนี้ก็ กินหมูนะครับ หลังจากที่เจอกระดูกมาหลายเที่ยวเนาะ ก็ฟ้าก็มีตานะครับ เที่ยวนี้โดนบันดาลให้เราได้งานแบบ น้ำตาแทบไหลได้งานดีเกินนะครับ เที่ยวนี้ <laughs> ไม่ได้ประชดนะ คือมันมันได้งานดีจริงๆนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ฟ้ามีตา <laughs> ไปครับผม เดินทางยาวๆ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย <laughs> คนเปิดคลิป <laughs>